ยกตัวอย่าง ดังนั้นเรื่องของครอบครัวมีเยอะที่จะให้เด็กๆเนี่ยย้อนไปคิดถึงครอบครัวตัวเอง ครอบครัวนี้น่ารักไหม โอ้เด็กๆมีความสุขนะคุณพ่อคุณแม่ก็มีความสุขเพราะ ความรักที่มีต่อลูกเนี่ยพวกเราเนี่ยผ่านการขี่หลังคุณพ่อคุณแม่มาแล้วทั้งนั้นใช่ไหม บางคนก็บอกว่าคุณพ่อเป็นม้าอีกสิ คุณแม่เป็นม้าให้อีกสิใช่ไหม นี่แหละเด็กๆผ่านวัยมาแล้วคุณครูว่าจนป่านนี้บางคนยังให้คุณพ่อคุณแม่อุ้มอยู่เลยมีใครบ้างให้คุณพ่อคุณแม่ยังอุ้มอยู่ตอนนี้มีไหม โอ้ไม่มีเลยเหรอเนี่ยเก่งจังเลยห้องนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่นี่คุณพ่อดูแลให้ลูกอ่านหนังสือ ให้ลูกทำการบ้าน แบ่งเบาภาระคุณแม่คุณแม่อาจจะทำกับข้าวอยู่แต่คุณพ่อบอกว่าไหนมีการบ้านไหมลูกเอาการบ้านมาทำซิเอาหนังสือมาอ่านซิ เห็นไหม เพราะอะไรล่ะก็เพราะต้องการให้ลูกนั้นเป็นเด็กที่มีความรู้มากขึ้นเป็นเด็กดีเด็กที่อ่านได้คล่องเรียนได้ รู้เรื่องนะคะ เด็กๆก็บอกว่าหนูก็รักครอบครัวค่ะ เห็นไหมไม่ว่าครอบครัวของประเทศไหนนะคะต้องการให้เด็กๆนั้นรู้จักหน้าที่ตัวเองมีระเบียบวินัยแล้วก็ฝึกนะนักเรียนจะเห็นว่าครอบครัวคนไทยเนี่ยพ่อแม่เนี่ยโอ้ทำให้ทุกอย่างแต่นักเรียน ฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นไงก็ให้ลูกเนี่ยฝึกตัวเอง นะคะเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็มีวินัยในตนเองเนี่ยต่างกับพวกเราพวกเราเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่ทำให้หมด อ้าวคราวนี้มีเวลาอีกนิดหนึ่ง เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาวันนี้เอา เอาแค่ วาดภาพเขียนว่า ให้นักเรียนวาดภาพครอบครัวของฉันระบายสีให้สวยงามและเขียนบอกด้วยว่าสมาชิกมีกี่คนนะคะ เขียนในสมุดนั่นแหละวันนี้คุณครูยังให้ใช้สมุดนะคะ เขียนวันที่นะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ ใช้หนึ่งหน้ากระดาษนะคะหนึ่งหน้ากระดาษเสร็จแล้วเขียนกลางหน้ากระดาษว่าครอบครัวของฉันนะคะ อ้าวเด็กๆก็วาดรูปไป นะคะ อ้าววาดรูปครอบครัวของฉัน อ่าตัวอย่าง จะเขียนข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้นะคะ เขียนหัวเรื่องไว้กลางหน้ากระดาษว่าครอบครัวของฉันแล้วเด็กๆก็วาดภาพ จะมีบ้านจะมีลูกจะมีคุณพ่อคุณแม่วาดให้ครบเลยนะคะ วาดให้ครบเลยคุณพ่อคุณแม่เด็กๆวาดตามความคิดอิสระนะคะ แล้วก็เขียนบอกด้วยว่าสมาชิกในบ้านเรามีกี่คนเช่นภาพนี้มีสี่คนเราก็บอกว่ามีคุณพ่อคุณแม่ตัวฉันน้อง นะคะหรือบางคนบอกว่ามีพี่และก็ตัวฉัน ใช่ไหมคะ อ่าให้ดู ให้ดูตัวอย่างนะ เลือกวาดเอาได้ตามตามสไตล์เดี๋ยวคุณครูมีดูให้ดูตัวอย่างอีกหลายภาพนะคะ ปลายทางด้วยนะคะลูกปลายทางด้วย เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาให้ดูภาพนี้อีก อ้าวยกตัวอย่างอีกหนึ่งครอบครัว ครอบครัวของฉันเห็นไหม อาจจะมีคุณตาคุณยายอันนี้ครอบครัวเด็กญี่ปุ่นใช่ไหมดูที่การแต่งกาย อันนี้เป็นการ์ตูนให้เด็กๆได้ดูตัวอย่างใช่ไหมเราก็แต่งแบบไทยๆของเรา แต่ละคนก็ต่างความคิดนะคะ เอาให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ครอบครัวของฉันอ่านี่อีกหนึ่งครอบครัว อ่าครอบครัวสุดท้ายครอบครัวการ์ตูน ครอบครัวของฉัน มีลูกโป่งด้วยนะคะมีของกินของเล่น ตีกรอบวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ เอาเลือกเอานะคะใครอยากได้แบบไหน
ที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามาเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่
มีเวลาอีก
ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ
อ้าวรีบทำรีบทำนะคะจะได้เสร็จในชั่วโมง คิดเอาเองนะใครจะมีบ้านหรือใครจะไม่มีบ้าน ใครจะวาดมีบ้านด้วยนะคะมีต้นไม้
ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจอ
อ้าวคิดเองนะคะ ครอบครัวของฉันจะเป็นแบบไหนต่างคนต่างคิด ต่างคนต่าง วาดนะคะวันนี้ให้ให้ใช้ จินตนาการของเรา ให้แบบสบายๆนะคะ
ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ไอน้ำไอน้ำไอน้ำกว่าจะเป็นละอองไอน้ำ กว่าจะลอยขึ้นไป ลอยไปบนฟากฟ้า บนนภากว้างใหญ่ เธอจะลอยไปไหน แล้วใครพาเธอขึ้นมา ดวงอาทิตย์ส่องแสงร้อนจ้าให้ท้องทาราร้อนอกร้อนใจ จนต้องระเหยเป็นไอ ไอน้ำลอยไป วิ่งเล่นเฮฮา
อ้าวตอนนี้ต่างต่างก็ขมักเขม้นในการ วาดภาพนะคะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างมาให้ดู ของใครที่สามารถจะมีตัวอย่างให้คุณครูดูได้บ้างเอ่ย
กว่าจะลอยขึ้นไป ลอยไปบนฟากฟ้า
ปลายทางล่ะคะปลายทางกำลังวาดภาพกันอย่าง เรียบร้อยทั้ง ต้นทางของโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะปลายทางของโรงเรียนอื่นๆทั่วประเทศเลย
ร้อนจ้า ไอของธาราร้อนอกร้อนใจ จนต้องระเหย
ใครที่กำลังทำเดี๋ยวคุณครูขอดูตัวอย่างสักคนดีไหม เสร็จหรือยังคะ
วิ่งเล่นเฮฮา
อ้าวยังวาดไม่เสร็จนะคะ อ่ามาดูตัวอย่าง อ่ามาดูตัวอย่างกันนิดหนึ่งนะคะ มาดูตัวอย่าง วาดยังไม่เสร็จนะคะครอบครัวของฉันนี่วาดไปแล้วหนึ่ง บ้านหนึ่งหลังตอนนี้มีแล้วมีลูกแล้วแต่ยังไม่มีคุณพ่อคุณแม่เพราะว่า ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเอาคุณครูขออีกหนึ่งคนขอของ ของเด็กหญิง ปริยากรนะคะ ปริยากรอ่าวาด ตะกี้ของเด็กหญิงนันทิการนะคะนันทิการ อ้าวเขาวาดได้แล้วสองคน อ้าวใครกำลังวาดอะไรอยู่นี่เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่าง ตัวอย่างให้ให้เห็น นะคะ เวลาของเราก็เป็นไงคะ เวลาของเราก็หมดลงแต่เด็กๆยังทำไม่เสร็จนะคะดูตัวอย่างแล้วเอาละค่ะวันนี้ให้เพื่อนๆปลายทางได้ดูตัวอย่างของนักเรียนต้นทางนิดหนึ่งว่ากำลังวาดภาพครอบครัวของฉันนะคะเด็กๆวาดไปจินตนาการไปคิดไปว่าเราจะวาดคุณแม่อย่างไรวาดคุณพ่ออย่างไร นะคะการที่เรามีความรักความผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่ทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยยิ่งมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นและ ลูกๆทุกคนก็อยากที่จะเห็นครอบครัวของตัวเองนั้นมีความสุขนะคะวันนี้เรื่องของครอบครัวก็ฝากเด็กๆไปด้วยว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวฝากไปเป็นสมาชิกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ ทำหน้าที่ลูกที่ดีแล้วช่วยกัน ทำงานบ้านเท่าที่ทำได้ช่วยกันประหยัด ข้อสำคัญนะคะขอให้มีความรักความสามัคคีและอยู่ในครอบครัวตามข้อตกลงของเราอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ